สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิป
เล่น
Minecraft EP 2 แล้วนะคะ
ถ้าไม่เติมให้หนูนะหนูก็ไม่มี
EP 2 นะ เดี๋ยวเราจะลงเหมืองกันแล้วยูฟูลงเหมืองลงเหมือง
ลงเหมืองอะไรหนูลงไม่เป็น
เออ เอาเธอหน้าลงเธอลงเธอ
โอ้ยทำไมกลัวสัตว์ประหลาด
เธอไม่ต้องกลัว เธอ
ก็หนูเป็นคนขี้กลัวผีอะ
เอิม
กองทุนเก็บเงินแต่งงานอยู่ครับ
กลัวทำไมอ่ะ
กูคนกลัว
ก็เราต้องไปขุดหินก่อนนะคะ
คือถ้านับเวลาตอนนี้ก็ 20 กว่าปีแล้วครับ
เธออยู่ไหนอะ
เราต้องไปขุดก่อน
รู้จักกันมานานคือตอนแรกเขาคิดว่าผมเป็นพี่ชาย
เธอเธอเธอ
เมื่อก่อนเขาจะเรียกพี่ชายพี่ชายทุกคำเลยนะ
ฉันอยู่นี่เธอ
คือตอนนั้นเขาก็มีสามีอยู่แล้ว
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเราต้อง
เขาก็มีสามีอยู่แล้ว เขาก็เริ่มมีปัญหากับสามีผมก็เป็นสามีปลอบใจ
อ้าวไม่เจอมันที่สูง
วันข้างหน้าต้องเป็นวันที่สดใสกว่า ฟ้ามืดไม่นานหรอกน้อง พอหลังพอเราชอบกันก็มาเล่นละครด้วยกัน
อ๋อ โอเค เดี๋ยวเราต้อง
เรื่องที่ชอบจริงๆคือเรื่อง
เอ้ยกระโดด
นั่นไง
เออ
พันกับผู้หญิงคนนี้มา
เดี๋ยวเรามา
ทำให้หนูเออเลยเนี่ยเห็นไหม
เออกระโดดเข้าใหม่เข้าใหม่เลยสิ
เฉียบขาดครับ
เดี๋ยวของก็ไม่มีอีก
เป็นโกรธทั้งหมด น้องปาล์มครับ พี่มีอะไรจะบอกครับ
โอเคค่ะก่อน
จะต้องลาออกจากทำงานแล้วล่ะ
ก่อน
ใจพี่ไม่คิดเกินเลยกับน้องปาล์มไปแล้วไอ้เยอะ
โอเค
ทำไม
พี่ตามหามานานละ
ครับด้วย
ก็ไม่ใช่กันแล้วครับ
เราจะมาขุดหินกันนะคะ
ขอโทษนะคะพี่โฆษณาอีกแล้ว
เออ เดี๋ยวขอ เดี๋ยวกันนะคะทุกคนคือ ขอโทษด้วย ขอโทษด้วย ที่มีเสียงแทรกเข้ามาหน่อย
ได้เหรอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเขาไม่ได้ยินสิ เออ เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยว
ไม่ครับผมรู้สึกว่า
เราจะขุดลงไปทางนี้เลยเนาะ
ชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไปเพียงแต่ผมมองโลก ใบนี้ไม่ได้เท่านั้นเองครับ
เราอ่ะจะ
นอกนั้นผมก็ปกติทุกอย่างคือใช้ชีวิตเป็นคือเดินทางไปไหนต่อไหนได้อะไรประมาณนี้
โอเค เดี๋ยวเราต้อง ขุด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 
ทำ กิจกรรมเล่นคีย์บอร์ดเล่นดนตรีได้ร้องเพลงได้
ขุดไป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 
ก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขไม่ได้คิดว่าตัวเองมีปมด้อยเลย
โอเค
ใช่ครับ
ที่ EP 3 ทำไมยังไม่ลงเหรอคะอ๋อ
ชีวิตก็เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็ก
เราจะทำคลิปไมค์ครับก่อนค่ะ
แล้วต้องถามว่าสายตานี่คือเสียตั้งแต่เกิดแล้วป่ะฮะ
ผมเกิดได้3 เดือนครับ เกิดได้3 เดือนตอนนั้นบ้านผมเนี่ยจะเป็นโรคตาแดงระบาดมากเลย ก็เป็นโรคตาแดงก่อนคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยพาไปรักษาทั่วเลย
มองแทบไม่เห็นเลยนะคะเนี่ย
โรงพยาบาลไหนดีหมอไหนดีพาไปรักษาหมดเลย ไม่หายครับ
เราว่ามันเริ่มมืดแล้วนะคะ กินเนื้อวัวก่อน
นี่นะครับท่านผู้ชมครับ
อันนี้ไม่ใช้น้ำก็ได้
เรื่องราวของคนคนหนึ่งที่แม้ว่าจะอยู่ในโลกมืด
<laughs> มืดแล้วมืดแล้วเธอมืดแล้ว
ใช้หัวใจ
เอ้าเตียงอะ
เป็นแสงสว่างในการ
เตียง
นำทาง ใช้หัวใจในการใช้ชีวิตเยี่ยงคนปกติทั่วๆไป
เดี๋ยว ก่อนเธอต้องออกแมป
ไม่ได้มีปมด้อยแต่ประการใดและใช้ชีวิตเหมือนว่าจะดี
ฉันจะ เธอต้องออกแมปนะเธอ
กว่าคนตาดี
เธอต้องออกแมป
อีกหลายๆคนด้วยซ้ำไป
เดี๋ยวฉันจะนอนคนเดียวก่อนเธอต้องออกแมป
แม้แต่การใช้ชีวิตการทำมาหากินเองก็ตาม
ออกแมปยังออกแมปดิ
การเป็นอุบั
นอนเอง
แต่ก็
เออถ้าออกเธอก็นอนไม่ได้แหละเพราะใครเป็นเจ้าของแมปล่ะ ตื่น
เป็นผู้ที่มีความสามารถมากมาย
ฉันไม่ตื่น
และเป็นผู้ที่มีหัวใจ
นี่มันเป็นเจ้าฉันเป็นเจ้าของแมป งั้นคอยดูฉันจะพิสูจน์ถ้าฉันออกแมปอ่ะเธอจะเป็นยังไงเอาเตียงมาวางเขาเอาเตียงมาวางก่อน
โอเคนะครับ
เออเดี๋ยวเสร็จแล้วเธอก็ออกแมปนะ
เพลงอะไรที่ทำเงินได้มากสุด
ได้ป่ะโอ๊ยขอโทษ อ้อ โอเคค่ะ
ก็โทรศัพท์นี้เป็นเจ้าของแบบก็ต้องเป็นเจ้าของแบบ
จริงเดี๋ยวก็
โอ๊ยผิด
แผ่นเลยนางเอ้ยมันแดง
เออขอนอนก่อนนะเธอออกแมปไป
กำแพงละแผ่นเลยนางเอ้ยมันแดง
ออกแมป
ไงอายะปะเตดมได้นางเอ้ยน้องกำโรติ
เธอยัง
ออกดิออก
ไรนางเอ้ย
แมป
ออกแล้ว
เคยจำเนียงไร
เดี๋ยวก่อน
เงยบองจ้องแต่เดียตังเวยกำโรเตอันทางพองเกินพอง
เฮ้ย เอานะคะ เดี๋ยวเราจะวางเตียงใหม่ ตรงนี้โอเค เฮ้ย
ยังไม่ทันได้เข้าเลย
ยังไม่เช้า โอ้ยเช้าแล้วเช้าแล้วเข้ามา อันนี้ก็เดี๋ยวเรามา หาเหมืองกันเลยนะคะ
เป็นสามีภรรยากันที่เราจะโบ๊ะบ้ากัน
แล้วก็ถ่ายคลิปอยู่นะใหม่
จะจมทำไม
เดี๋ยวก็ เดี๋ยวนะ โอเค
ช่วย
เราต้องข้ามเกาะ
โควิดมันมา โควิดพอดี
ชาตินี้นะสัญญานะ
สุนัขเอ้ย มีสุนัขด้วยอ่ะ
สุนัขไหนพี่
ฉันเจอสุนัขอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เราขอ ตัวเรา
รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติแถลงยืนยันสลายชุมนุมและจับกุม2แกนนำกาดปลดแอกที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเขตประชาราษฎรหลังมีการแจ้งเตือนไปก่อนแล้วระบุว่าพื้นที่กรุงเทพเป็นเขต
เดี๋ยวก่อนนะ เธออยู่นี่เธอจะตรงนั้นเหรอ ไหนสุนัข
ไป
พื้นที่
อ่ะ
ไหน
พรกฉุกเฉินกำหนดชัดเจนห้าม
โกโก้
เธอก็กลับสิฉันยังไม่กลับอ่ะ
ชุมนุม ชุมนุมประกาศ
ฉันจะไปหาของซะหน่อย
หากไม่ปล่อยตัวแกนนำภายใน2 ชั่วโมง
หาของอะไรไม่มีหรอก
หาของนอกเกาะไงเออ
15 นาฬิกากรมควบคุมมลพิษรายงานค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 เกินค่ามาตรฐาน
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเราจะ
และ
ขุด
มีผลต่อสุขภาพเพิ่มขึ้นเป็น 24 จุดสูงสุดที่บริเวณริมถนนดินแดงเขตดินแดง
เออโชคดีนะโชคดี
113 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
เธอเจ็บเปล่า
ที่ริมเขตศรีนครินทร์เขตประเวศ
เลือดหนูเหลือน้อย
เหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่
ต่อลูกบาศก์เมตร
เนี่ย ขีดเนี่ย
โอ้
สาธารณสุขอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเผยผลตรวจคนไทย
เดี๋ยวให้เลือดมันเพิ่มไปก่อนไป
27 คนที่กลับจากคาสิโนฝั่ง
ขอไปตัดไม้ก่อนนะ
ตั
ตุรกีของเมียนมาเมื่อวานนี้
ดเอาขวาน
ไม่ทันได้ระวัง
ไม่พบติดโควิด
ว้าย
-19 แต่ทุกของร้านเพื่อตรวจซ้ำหากไม่
มันละสมอ่ะ
ไว้มรสุมมรสุมอะไรไม่สนไม่ได้ไหนมีของ
พบเชื้อจึงจะให้กลับบ้านได้ ต้องถูกดำเนินคดีฐานลักลอบข้ามแดนโดยผิดกฎหมาย
เออเล่นไปเล่นไปเดี๋ยว เล่นได้สิ
ผมอยู่ไอแม่ โอ้ย
เธอต้องเล่นแบบกับฉันเข้าใจไหม
ไม่
เอาเดี๋ยวเราก็
เราจะไปอยู่แม่ ที่มีเจอ
อ๋อ เอ้ยอย่าไป ดูสิขวานเรา
ไป
เกือบพังแล้วอ่ะทุกคนเราทำยังไงดีอ่ะ หิวด้วยอ่ะทุกคน เอามีแอปเปิลอยู่ มีแอปเปิลอยู่ เดี๋ยวก่อนนะ คุณแก ชึบ เดี๋ยวก่อน โอเคทุกคนเราต้องมีอันนี้เยอะๆหน่อยนะเราจริงจังกับการลงเหมืองมากค่ะ ไปตัดไม้กัน แบบ NPC เหรอ ไม่เล่นนะ ฉันไม่เล่นแบบ NPC อ่ะขอโทษด้วย ไปก่อนนะเดี๋ยวฉันไม่เล่นแบบ NPC นะเธอ โอเค โอเคค่ะโอเคเดี๋ยวเรา จะ ว่า
นี่
ฉันมีขวาน ขัดอันนี้แล้วนะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะขุดตรงนี้ขุดตรงนี้ขุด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  ตัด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  ไม้ต้นนี้มัน ซับซ้อนมากเลยนะคะ โอเคหมดต้นเลยเราจะไม่เหลือนะคะแม้แต่ต้นเดียว ว้ายขอโทษนะคะทุกคน ไม้มันค้างอ่ะค่ะโอเคได้แล้วนะเดี๋ยวเราตัดต้นนี้ มันไวอ่ะทุกคน มันไวอ่ะทุกคนทำไมมันตัดไวอ่ะ ตัดไวมากอ่ะทุกคน เอาขุดหินอยู่เหรอจ๊ะ ขุดหินด้วยนะขุดหินด้วย ขุดหินด้วยนะจ๊ะให้เจอแกะเธอ แกะอีกตัวแกะอีกตัวแกะ เดี๋ยวก่อนนะคะทุกคน เจอ แกะ
ฉันติดอยู่ในนี้ช่วยด้วย
เธอก็ขึ้นมาเองแล้วกันนะขุดขึ้นมาขุด
เฮ้ยเธอฉันออกแบบอยู่นะ
เออก็ได้เดี๋ยวฉันจะช่วยขุดนะ ฉันไปช่วยฉันไปช่วย ไม่ได้ไม่ได้เธอ เดี๋ยวฉันจะเอาดินวางให้ ข้างหลังเธอมาข้างหลังสิ ข้างหลังเธออ่ะฉันทำให้แล้ว
อร่อย ยมทูตอร่อยหรืออาหารลูก
ไม่ใช่
ชมไหมคะ64
เธอทางนี้ทางนี้ทางนี้มันต้องเลี้ยวไปฝั่งเนี้ยเธอ ขึ้นมาอยู่ด้วยมาอยู่ด้วยแล้วมาอยู่ด้วย เออ โอเค
โอเคกินต่อกินต่อนะ
คุณนะเธอ
เย้ เราตัดไม้กันต่อเลยค่ะทุกคนเราตัดไม้กันต่อเลยนะคะโห ดูสิของเยอะมากไม้เยอะเลยค่ะทุกคน
โอ้โห เจ๊อะไรขนาดนั้น
ไหนไปดู YouTube เหรอ อ๋อโฆษณาเหรอ มันโฆษณาเยอะนะคะเนี่ย
เธออยู่ไหน หาไม่เหรอ
มันก็ตัด
ด้วย
ฉันขอตัดต้นนี้นะเฮ้ยอย่าแย่งตัด
ต้นนี้
อ๋อโอเคอย่าแย่งนะอย่าแย่ง
อยู่ไม่ได้
เออไปเอาอาหารไปล่าสัตว์ไปฉันไม่ ค่อย
ให้หน่อย
ฉันไม่มีอาหารอ่ะ ฉันไม่มีอาหารเข้าใจเปล่า
อันนี้คือต้น
ว้าย โอเคมันเป็นแบบนี้แหละ
ว่าไง
โอเคได้แล้ว
หนูบอกแล้วให้อย่างนี้เพราะว่าแบบนี้มันไม่มีวันตาย
วัดไม่ อ่ะ เก็บของก่อน
จริงมาฟังในเรื่องเล่นเป็นภรรยาพี่เต๋อหนักใจเลยบ้างไหมเล่นภรรยาพี่เต๋ออะ
เฮ้ยถามที่นำมากเลย
ไม่เพราะว่าตั้งแต่เปิดเรื่องมาคือเขาเสียชีวิต
โอเคเก็บของก่อน ทุกคนดูสิไม่ดีเลยอ่ะ
ตามติดเราอยู่ตลอดเล่นแบบไม่เห็นกัน
นี่คือเหตุผลที่ฟางรับบทนี้ ตอนแรกตอนที่คู่กับเต๋อได้ยินว่าแบบใช้เวลาคิดไตร่ตรองอยู่นานแต่พอบอกว่าตายตั้ง ซีนแรกเล่นเลยเคยร่วมงานกันมาก่อนแล้วพอร่วมงานแล้วรู้สึกว่ามันจะมีความสัมพันธ์
พี่ขอบอกนะพี่ขอตอบแทนปราง ได้ค่ะ พี่เต๋อเป็นคนทำงานดีมาก เป็นนี่ไม่ได้ตอนหน้าไม่ได้ตอน
โอเคนะ
ทำงานดี
ของครบนะคะทุกคน
มีวินัยน่ารัก
ของด้วย
ด้วย
เอาอันนี้กลับบ้านเราเลยนะคะ โอเคฉันเกิดใหม่แล้ว
ก็น่ารัก
ฉันเกิดใหม่แล้ว
เนี่ยที่เราตามผมดู
วันหลังนะเธอเวลาขุดอ่ะ
ใหม่แล้วบริษัท
ก็ขุดเป็นบันไดลงไป โอเคโอเคไหม
อะไร
วันหลังเวลาขุดเธอก็ขุดเป็นบันไดลงไป
โอเคไม่ได้เข้ามาเลยฉันไปเล่นแบบอื่นไม่คุย
โอเคไหม ฉันจะถ่านเธอ
เดี๋ยวก่อน
ฉันขุดเจอถ่านอ่ะ
อย่าพึ่ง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 
เต๋อแล้วเรื่องที่เล่นเป็นผี
แบบโฆษณา
ที่ครั้งแรกในชีวิต มันต้องมี
กะว่าจะขุดแต่ถ่าน
สนุกนะชอบคือคนอื่นอาจจะลำบากเพราะว่าเวลาที่ผมอยู่ในซีนเขาต้องไม่เห็นผมนะแต่ว่าผมก็จะค่อนข้างมีอิสระในการ มุกดีไซน์อะไรหลายๆอย่าง
เดี๋ยวก่อนนะคะทุกคน
ไม่เคยเล่นเป็นผีแต่เขา บ้านผีมาก่อนจริงเหรอ
มีครับเมื่อก่อนนะเมื่อก่อน
เดี๋ยวก่อนนะ หาเทียนก่อนโอเคเทียน
แต่ว่าปัจจุบันนี้ไม่เหมือนไม่เจอเท่าไหร่
ปัจจุบันนี้เขาไปแล้วเหรอ
ฉันได้เทียน
เธอมีอะไรไหมอ่ะ เธออยู่ไหนเหรอ
ขอโทษนะคะโฆษณาบ่อย ทำไมต้องมา ว้าวถ่านเยอะเลยอะ ถ่าน ขอโทษนะคะทุกคนมันจะ นี่หน่อย โฆษณามาเยอะเยอะจุง
มาหาที่กองบ้างไหม หามาส่งที่กองบ้างไหม มาบ่อยไหม มีอะไรบอกพี่เต๋อบ้างไหม จริงถ้าผีกับ
อ่า
ผมว่า
มันต้องขุด ให้ได้ยินเสียง
ไปหลบกันไหมมันใกล้กลางคืนแล้วนะเธอ
ก่อนช่วยด้วย
นวัตกรรมกล้องใหม่
อยู่ไหนอะ
Galaxy S21 Ultra 5G 8K ที่ความคมชัด
เธออยู่ไหนอ่ะ
108 ล้านครบทุกรายละเอียดพร้อมก็ยังชัดใช้งานยาวนาน
โอเค
ความเร็ว 5G จอ Galaxy S21
ขอเข้าบ้านก่อนนะ
เริ่มต้นเพียง 9,900 บาทรับฟรี Galaxy Buds
เฮ้ยเธ
แถมโปรมูลค่า 7,880 บาทถึง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเธอ
28 มกราคมนี้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนออก map ก่อนออก map ก่อนออก map ก่อนฉันจะนอนให้ออก map ก่อน เอา
ผมสวยวันนี้
At Harris Shopping และ EVEANDBOY ทุกสาขา
เธอต้องหาของแก
ด้วย Harris
เฮ้ย
ทำข้อตกลงก่อน
อย่าดีเธออย่าแก
ไม่ว่าจะเกิดอะไร
อย่า
ก็ห้ามล้ำเส้นเด็ดขาด
ครับขอบคุณ
แล้วก็อยู่ในบ้านเฉยๆนะ
เฮ้ยเฮีย
เอ้ยขอโทษโทษทีโทษที
เธอนะเธอ
ฉันมีขนแกะ2 อันน่ะแกมีขนแกะหรือเปล่า
ไม่มีอ่ะ
ใครมีขนแกะเปล่า
ฉันมีแต่ขวานเหล็ก
เฮ้ย
เธอไปหาแกะให้ฉันหน่อย เธอไปหา
เทียน18เดี๋ยวขอเก็บเทียนก่อน เฮ้ยเราต้องไปล่าด้วยกันสิเธอ
เมียจำเป็น
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเราก็
เริ่ม 22 มกราคมนี้ทางช่อง 3
ถ่านยังไม่หมดเลยเดี๋ยว เฮ้ยเธอเก็บไปทำไมอ่ะเธอ
ฉันอยากเก็บว่ะ
เฮ้ยเอาไว้เฉพาะยามจำเป็นฉันจะไม่
เฮ้ยทำยังไง
ช่
โอ้ยพี่เห็นไหม
โอ้โห นี่แหละ
งอนแล้ว
เงินก็เงินเดี๋ยวก่อนฉันแค่จะเก็บเทียนเฉยๆ
ยังโกรธกูแล้วนี่กูไม่ได้บอก
เฮ้ยอย่าทำแบบ
ไม่รู้จะบอกกูยังไงแม่กูเสียใจอ่ะมึงจำไว้เลยนะกูไม่เคยคิดหักหลังมึง
โอ้ยตบหน้าโอ้ยเจ็บ
หากมีดาวที่พยายามจะ
ตีฉันดีนะฉันก็ตีคืนเลย
พร้อมสลัด
โอ้ยเดี๋ยวก็ตีกลับโอ้ยเจ็บโอ้ยขอโทษขอโทษ
โอ้ยเห็นไหม
โอ้ยเจ็บ
ก็ตัวเองกับตีฉัน
โอ้ยก็ถ่ายคลิปอยู่เดี๋ยว
อย่า ตี อย่าตี อย่าตี
มกราคมนี้
อย่าตีหนูบอกว่าอย่าตี
โอ้ยเจ็บอ่ะงั้นตีแล้วไม่ตีแล้วไม่ตีแล้วไม่ตีแล้ว
เอาของขึ้นมา
เอาเทียนใส่ด้วยเทียนใส่ด้วย
ไม่
เฮ้ยเอาไปลงเหมืองไง
สถาบันการแพทย์ครบวง
ไปลงเหมืองอ่ะโอ๊ยเจ็บ
ฆ่าฉัน
งั้นใส่ไปถอน โอ๊ย งั้นไม่เล่นแล้วค่ะ สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็พอก่อนนะคะบ๊ายบาย